แน่น้องสาวความนำของนางตรงจะแล้วมาเสียทาที่แล้วจะยิงเจียวยิงใส่แม่นเป็นไปเอาจริงใจกับแม่แค่พอไว้สร้างเป็นงานแค่น้องก็ใส่ใจหลายต้นแล้วถูกข้างป่าทุกอย่างนั้นข้างนอกมองละยิ้มยิ้มใส่ตาปิมปิมจะยิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่แม่ดังเอ้ยแม่นอยู่ถึงแต่ไม่สิ่งใส่ได้หาพูดเวลาปัญญาเงินตาบ้านบ้านมาหาที่ใส่ตาลงคาทีหากมีละมนดังคุณแพนหากมีละมนดังคุณแพนจะเสกมีแฟนแหลนน้ำตามาจะเป่าลายคาถาจะเป่าลายคาถาให้แก้วตาหัวกระบาลแต่ทางตัวเองว่าลึกๆยังในใจชายดูไม่ไม่กระวนกระวายก็ในหัวใจ สิบตาน้อยคอยทางเป็นเพื่อนกูที่ยุ่งจะลืมหอมอย่างวันไว้ว่าใจเบิกแม่เอวบางแม่ที่ใต้เป็นอย่างที่บางครับดังนอคนมาของมาทางใจก็มีพบพอมีเรื่องนี้กันบ่ได้สิน้ำเดียวบางมาทางวันเราสองสายแต่จ้องละเมียของพี่ชายคืนนี้ละคืนไอ้คืนไอ้คืนนี้ละคืนไอ้คืนไอ้ละแม่นแฟนผู้ใดมาลายกาดเอาดี ยิ้มที่ก็ยี่ใจบักปืนยิ้มที่ก็ยี่ใจบักปืนตุ้มตุ้มเพิ่งและเสียใจพี่ชายถ้าทางจะท้าทายท้าทายถ้าทางจะท้าทายท้าทายเดี๋ยวจะพูดไปกับแฟนน้อง ฟังแล้วเจ้าสาวคงจะมองเจ้าผู้ใดลำลำอายอยากมาเห็นน้ำกระซิบเพียงกับปีจังไดใจบักอายสิไว้ก่อนนัวใจบักอายสิไว้ก่อนนัวกันเจ้าบ่าวช่วยลอยเข้ามาอายลอยเข้ามา
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีกันนะครับผม
เช็ค ขออนุญาตนะครับ เสียงแหบอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
คือขาวบัดนี้คือขาว
อุ๋งอิ๋งมาช่วยร้องเลย
ยืน ฟังพุ่นฟังพุ่นฟังพุ่น ทั้งคางทั้งคางทั้งคาง
กับผลงานเพลงนี้ครับ เอาบอแฟนสิเป็นไห่ฝากไว้น้ำเด้อซิงเกิลใหม่ล่าสุดของวัดศิวดลครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม <laughs> เอา
อ่ะ น้องออฟอยู่ไหนลูก เออเอา เอาไม่ โอเค ขออนุญาตมิกเสียงนะครับช่วงนี้เพราะว่า เขาปรับเปลี่ยนสคริปต์ช่วงใหม่เพลงใหม่เรื่องใหม่นะครับ พอเรียนอยู่ทางศรีสะเกษดูนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนเป็นบางช่วงบางชุดต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับส่วนพี่น้องนะครับที่ ยังไม่เข้ามานะครับวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออน เรามา ให้กับท่านเหมือนเดิมนะครับหน้างานวันนี้บัตรหน้างานจะได้120 บาทเป็นปะ สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละ 39-40 บาทนะครับเซตนี้อยู่ที่240 บาทขึ้นไป แต่วันนี้6ก้อนนะครับ6ก้อนปกติ200 240 บาท นะครับแต่วันนี้เรามาให้กับท่านเพียง6ก้อน200 บาทแถมบัตรเข้าชมงานฟรี
ค่ะ
1ใบ นะจ๊ะ
จ้ะ
และก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลายปกติแล้วซองหนึ่งอยู่ที่240 บาทแต่วันนี้
เราไหมคะ
1 ซอง <laughs> 1ซองเตรียมจะทำว่าขายอย่างเดียวเว้ยวันนี้1ซอง30 บาทนะครับ3ซอง90 บาทแถมเสื่อปูนั่งเบิ่งหมอลำอีก
หมอลำ
1ผืน
หนึ่งผืน
นะจ๊ะวันนี้สาวสวยของเรานะครับจากบริษัทไฟไลน์มาเองเลยอย่างหาพี่น้องนี่อย่างว่าจะของมันใจว่าจะของสวย
บัวจ้ะ โอ้ย
ที่บอก
ละเสียงลงโตนต่ำตึง